สวัสดีค่ะ เมื่อได้ถึงจังหวัดเชียงใหม่แล้ว ทุกคนก็จะนึกถึงตลาดวโรรสหรือการ์ดหลวง ซึ่งเป็นศูนย์รวมของสินค้าและบริการของจังหวัดเชียงใหม่
กาดหลวงถือเป็นสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมของสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของล้านนา มีอาหารขึ้นชื่อคือ ไส้อั่ว ซึ่งมีหลายรสชาติตามความต้องการของผู้บริโภค นอกจากนี้ยังมีข้าวแตน ซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของกาดหลวง สินค้าที่ขาดไม่ได้คือ กาละแม ที่เป็นของฝากยอดนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ที่มานะคะ30 ปีแล้วนะคะขายแต่ผ้าพื้นเมืองไม่มีของกรุงเทพนะคะ จะเป็นของ ชาวเขา ทุกอย่างนะเสื้อพื้นเมืองผ้าถุง ชุดเด็กตั้งแต่คนแก่ชุดขาวชุดอะไรมี
ดังนั้นในทุกๆวันจึงมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาที่กาดหลวง
ลูกค้าที่นี่มาจากหลากหลายนะคะตั้งแต่นะคะกรุงเทพต่างจังหวัดมีทุกที่ในประเทศไทยแล้วก็เป็นพวกต่างประเทศด้วย
กาดหลวงถือเป็นสถานที่เก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่ที่มีอายุนับร้อยปี
เพราะว่าตรงนี้เป็นกาดเก่าแก่นะคะตลาดนี้ตั้งมา100 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ คนจะรู้จักส่วนมากก็จะเป็นชาวบ้านก่อนตอนแรกนะคะแล้วก็แนะนำต่อๆกันมาจน ต่างประเทศเข้ามาได้ต่างชาติเข้ามาได้ประมาณ10 ปี
แนะนำมาแถวกาดหลวงมันมีไอ้ของหลายอย่าง
ตลาดหลวงเนี่ยมันมีสินค้ารวมๆกันหลายๆอย่างเนาะมีหลายประเภทเรามาที่เดียวนี่เราไม่ต้องไปหาที่อื่นเยอะอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นประเภทที่เราต้องการด้วยเงี้ยค่ะมาที่เดียวเราก็สามารถที่จะจับจ่ายได้สะดวก
กาดหลวงแบ่งเป็นหลายส่วน มีทั้งส่วนที่เป็นอาหารและส่วนที่เป็นสินค้าทั่วไป เส้นทางที่ใช้เดินทางมาที่กาดหลวง มีหลายเส้นทาง และมีรถโดยสารประจำทางให้เลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกสบาย
ดังนั้นจึงไม่น่าสงสัยเลยว่าทำไมกาดหลวงจึงเป็นสถานที่ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่ ที่ใครๆต่างก็นึกถึง อีกทั้งยังเป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรม สินค้าและบริการของจังหวัดเชียงใหม่สำหรับใครที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ก็อย่าลืมแวะมากาดหลวงนะคะ นางสาวพัชรพิษยศสุขรายงาน จากศูนย์ข่าว RC News สวัสดีค่ะ